สวัสดีครับพบกับผมมิสเตอร์บาดาลนะครับโจนินนาถสินชัยกับรายการน้ำบาดาลเพื่อคุณครับ เห็นข้างหลังผมนี่ สวนยางครับสวนยางแปลว่าผมอยู่ภาคใต้ ไม่ใช่ครับอยากจะบอกว่าผมจะพาแฟนคลับรายการน้ำบาดาลเพื่อคุณนะครับมาดูโครงการศึกษาการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรแปลงใหญ่ครับที่ตำบลน้ำสวยอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับที่เนี่ยบอกเลยว่า ชุ่มชื้นมากๆชุ่มฉ่ำเขียวขจีเต็มไปหมดเลยแต่อะไรทำให้เขาประสบความสำเร็จได้ถึงขนาดนี้นะครับเดี๋ยวพาไปพบกับกูรูผู้รู้นะครับผู้ที่มีความชำนาญการในการพัฒนานะครับพัฒนาอะไรไม่ใช่แค่พัฒนาพื้นที่นะครับแต่พัฒนา skill ของเกษตรกรด้วยครับตามผมมาเลยครับ โตไวๆลูกโตไวๆโตไวๆ
ทำอะไรอยู่ครับ
รดน้ำต้นไม้ครับผม
อุ้ยเขาไม่ทำกันแล้วมันเป็นวิธีโบราณไปแล้วครับ
ฮะอ้าวพี่กฤษดาโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เนี่ยนะครับพี่กฤษดาครับจาก สำนักงานทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 4 เขต
เขต4 ขอนแก่นครับ
4ขอนแก่นซึ่ง เดี๋ยวก่อนเขต 4ขอนแก่นนี่ผมอยู่จังหวัดเลยนะ
ใช่ครับเขต4ขอนแก่นเราโดยภารกิจเรารับผิดชอบอยู่ที่5จังหวัดครับ
ตกใจนึกว่ามาผิดที่ <laughs> เราอยู่ตำบล
อ่า
น้ำสวย
ถูกครับ
อำเภอเมืองจังหวัดเลย
ครับ
แล้วกลับมาเมื่อกี้เดี๋ยวก่อนผมมาช่วยรดน้ำต้นไม้มันเป็นยังไงพี่แปลกยังไงอ่ะ
อ๋อคือเดี๋ยวนี้กลุ่มเกษตรกรตำบลน้ำสวยเขาใช้เป็นระบบน้ำหยดแล้วระบบสปริงเกอร์กันหมดแล้วครับ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ
กรมทรัพยากรน้ำบาดาลมาขุดเจาะน้ำบาดาลให้ สร้างแท้งอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ยังมาสอนวิธีการใช้น้ำให้ด้วย
ถูกครับ
ระบบน้ำหยดอะไรอย่างนี้ก็คือทางนี้จะเป็นคนจัดการให้
เรามาแนะนำครับชาวบ้านจะเป็นคนดำเนินการเองทั้งหมด
ครับ ก็คือตอนนี้เกษตรกรที่นี่ก็ใช้ระบบน้ำหยด แล้วบางพื้นที่ก็เป็นสปริงเกิล
ครับ
ถูกไหมครับก็ควบคุม หลายกี่กิโลตารางเมตรครับเนี่ย
พื้นที่ที่เข้าร่วมโครงการของเรานะครับก็จะมีครัวเรือนที่เข้าร่วมคือ99ครัวเรือน791ไร่ครับที่อยู่ในโครงการของเรา
พื้นที่ตรงนี้เป็นของกรมทรัพยากรน้ำบาดาล
ของเกษตรกรที่มอบพื้นที่ให้เราเข้ามาดำเนินการครับ
แปลว่าเขาก็เห็นประโยชน์ของส่วนรวม
ถูกต้องครับ
ถูกไหมครับก็เลยคิดว่าตรงนี้ ถ้าเป็นแหล่งน้ำบาดาลแล้วก็เป็นพื้นที่ในการจัดกระจายน้ำจัดเก็บแล้วก็กระจายน้ำตรงนี้ก็เหมาะ
ครับ
อุ้ยอย่างเงี้ยพี่กฤษดาพาผมไป พบเขาหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมพาไปครับ
บุคคลใจบุญอย่างนี้เนาะ
ครับ
ไปครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่กาวองสวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนนะนี่ก็คือเจ้าของที่ดินถูกไหมครับพี่กาวองส่วนพี่ก็คือ
นายกอบต
นายกอบต
น้ำสวยครับ
พี่จรูน
ครับผม
พาณิชย์
ครับผม
ถูกไหมครับขออนุญาตถามเจ้าของพื้นที่ก่อนดีกว่านะครับว่าพื้นที่แต่เดิมของตำบลน้ำสวยเนี่ย
ครับ
เป็นยังไงมีความขาดแคลน้น้ำไหมครับ
โอ หน้าแล้งเนี่ยก็แล้งไม่สามารถที่จะปลูกพืชผักอะไรได้เลยหน้าฝนก็ฝนเยอะ
ไม่มีความพอดี
ไม่มีความพอดี
พื้นที่ของเราเนี่ยก็คือไม่มีความสมดุลว่าอย่างนั้นถูกไหมครับ
ครับผม ครับ
แล้วพอมี น้ำบาดาลแบบนี้มีแท้ง จัดเก็บน้ำนะครับแล้วก็มีระบบการกระจายน้ำดีขึ้นไหมครับ
โอ้ดีขึ้นทำให้พี่น้องประชาชนในเขตตำบลน้ำสวยเนี่ยโอ้โห
ครับ
happy มากๆเลยครับ
happy มากเลยนะครับ
ครับ
อยากจะให้ท่านนายกนะครับฝาก อะไรถึงกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหน่อยครับ
โอ้ยถ้าส่งเสริมอย่างนี้ไปทั้งทุกจังหวัดพี่น้องประชาชนก็จะอยู่ดีมีสุขร่ำรวย ต่อไปขึ้นไปอีกครับผม
ขึ้นไปอีก อ๋อเนี่ยแหละครับจากท่านนายกอบต.น้ำสวย
น้ำสวย
นะครับท่านจรูนพาณิชย์นะครับขอบคุณท่านมากครับ
ครับขอบคุณมากครับท่านครับ
คราวนี้ ผมขออนุญาตถามคนที่บริจาคที่ดินพี่กาวองทำไมพี่ถึงคิดว่า อยากจะบริจาคที่ดินให้กับกรมทรัพยากรน้ำบาดาล
ทางกรมน้ำบาดาลท่านเสนอให้มา
ครับ
จะมาเอาโครงการใหญ่ๆมาสร้างให้
ครับ
แต่ทีนี้หาที่ไม่ได้ถ้าหาไม่ได้
ฮะ
ก็ต้องกรมทรัพย์ก็ต้องไปลงที่อื่น
อืม
ดังนั้นผมก็เลยมีแนวคิดว่าก็อย่างนั้นก็สร้างเป็นที่ดินของเราก็ยกให้ทางหลวงทางกรมน้ำบาดาลให้ชาวบ้านได้มีน้ำใช้
ครับ
แล้วก็ทำการเกษตรทำอะไรก็จะสะดวกสบายขึ้น
แต่เราเห็นว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยเราสามารถทำประโยชน์ให้กับคนอื่นได้มากกว่า
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
เราก็เลยอยากให้คนไทยทุกคนนะครับเห็นประโยชน์ของส่วนรวมแบบนี้เนาะ
ครับ
นะครับต้องขอขอบคุณพี่กาวองมากๆเลยนะครับ เนี่ยนะครับสมกับชื่อรายการจริงๆนะครับน้ำบาดาลเพื่อคุณครับวันนี้ต้องขอขอบคุณ
ขอบคุณกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ
ครับ
ขอบคุณกรมทรัพยากรน้ำบาดาลครับ
ขอบคุณกองทุนพัฒนาน้ำบาดาลครับ
และของผมนะครับก็เป็นตัวแทนสำหรับกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับมิสเตอร์บาดาลนะครับจริงๆต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือแก้ปัญหาตรงจุดเกษตรกรชาวบ้านทุกคนนะครับมีน้ำใช้แล้วก็ใช้น้ำอย่างประหยัดใช้น้ำอย่างฉลาดวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณรายการน้ำบาดาลเพื่อคุณครับวันนี้พวกเราลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ